จะพามาตรวจสอบสภาพฝนฟ้าวันนี้กันก่อนนะคะเผื่อใครวางแผนจะไปที่ไหน บอกก่อนเลยค่ะว่าตลอดทั้งสัปดาห์ทั่วไทยมีฝนตกต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 ตุลาคมนี้ 7 ถึง 9 เนี่ยเขาบอกว่าฝนจะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะตกหนักมากด้วย แต่ก็มีข่าวลือ มีข่าวลือออกมาว่าบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวจะเจอพายุอีกตัวหนึ่งนะอีกลูกหนึ่งนะ
ค่ะ คือเขาบอกว่าตอนนี้พายุกำลังก่อตัวอยู่ในจุดหนึ่งซึ่งใกล้ที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาสู่ประเทศไทยแล้วจะเข้ามาถึงในวันที่ประมาณวันที่
ใช่
8 ตุลาคม
วันนี้วันที่ 5 อีกประมาณ 3 วันที่มีข่าวลือส่งกันเข้ามาเนี่ยว่าเดี๋ยวจะเจออีกลูกหนึ่ง
ใช่แต่ข่าวลือก็คือข่าวลือเพราะสุดท้ายแล้วข่าวที่บอกว่าพายุกำลังจะก่อตัวเข้ามาสู่ประเทศไทยในวันที่
ข่าว
8 ตุลาคมเนี่ยเป็นข่าวที่ไม่จริง
ไม่จริงนะคะบอกกันเลยว่าไม่จริงถามว่าฝนมีไหมฝนมีแต่ว่าก็เป็นเรื่องของฤดูฝนปกติแต่ข่าวลือที่ส่งกันเนี่ยนะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยายืนยันแล้วก็รายงานนะคะว่าเมื่อวานนี้ในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงกำลังก่อตัวเป็นพายุดีเปรสชันมีทิศทางเคลื่อนตัวไปทางย้ำนะคะเคลื่อนตัวไปทางตอนใต้ของญี่ปุ่น ไม่มีผลกระทบมาถึงบ้านเราย้ำนะคะว่าตอนนี้เนี่ยที่ก่อตัวอยู่เนี่ยเขาจะเคลื่อนตัวไปทางตอนใต้ของญี่ปุ่นซึ่งณคำยืนยันจากกรมอุตุนิยมวิทยาตอนนี้คือไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยแต่ถามว่าบ้านเราจะยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องไหมมีค่ะประเทศไทยเราจะมีฝนตกต่อเนื่องทั้งสัปดาห์ซึ่งมาจากร่องมรสุมประจำฤดูที่พาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางขณะที่ลมประจำฤดูฝนก็มีกำลังปานกลางจึงทำให้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและบางแห่งก็จะมีฝนตกหนักด้วยนะคะอย่างในภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ในทะเลจีนใต้คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนเข้าสู่ไทยในช่วง 7-9 ตุลาคมนี้ทำให้พื้นที่เหล่านี้เนี่ยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นและอาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ก็ขอให้เตรียมรับสถานการณ์นะคะโดยสรุปก็คือแม้จะไม่มีพายุแต่ว่าเรื่องของฤดูฝนเนี่ยบ้านเรายังอยู่เพราะฉะนั้นหลายพื้นที่ยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องได้พื้นที่ไหนถ้ามีหน่วยงานแจ้งเตือนให้ระวังฝนตกหนักให้รีบเคลื่อนย้ายสิ่งของก็ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำด้วยนะคะ
ค่ะแน่นอนตอนนี้หลายหน่วยงานซึ่งอยู่ในพื้นที่เนี่ยเห็นแล้วล่ะว่าจะมีปริมาณฝนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเขาก็ได้มีการติดตามสถานการณ์มาอย่างต่อเนื่อง